ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงซุปตาของเมืองไทยนี่คือคุณอั้มพัชราภาชัยเชื้อล่าสุดเนี่ยมีหลายๆคนบอกว่าภาพของคุณอั้มพัชราภาเนี่ยนะบังเอิญระไม้คล้ายกับซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังของเกาหลี พัคมินยองเหมือนกันไหมคุณผู้ชมนักแสดงจากละครเรื่องเลขาคิมอะใครได้ดูบ้างซีรีส์เรื่องนี้คุณผู้ชมเลขาคิมเนี่ยนะเขาก็แจ้งเกิดพัคมินยองพัคมินยองเขาบอกว่าโอ้โห ปรากฏการณ์ของคนไทยคนไทยรู้จักเขาคนไทยรักเขาและคนไทยบอกว่าชอบพัคมินยองมากๆนะสิ่งที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมล่าสุดมีคนเอารูปของคุณอั้มพัชราภาเนี่ยไปประกบคู่กับพัคมินยอง เขาบอกว่า ระไม้คล้ายกัน อย่างกับแกะคุณคะเหมือนตรงไหนบ้างเหมือนตรงไหนบ้างเอาปากกามาวงหลายๆคนบอกว่าอุ้ยเหมือนเหมือนมีจมูกเหมือนกันมีตาเหมือนกันมีปากเหมือนกันอ้าวสวยเหมือนกันนานก็ว่ากันไปหลายๆคนบางคนก็บอกว่าไม่เห็นเหมือนเลยมุมซ้ายก็ไม่เหมือนมุมขวาก็ไม่เหมือนมุมด้านข้างก็ไม่เหมือนมุมด้านหน้าก็ไม่เหมือนอ้าวแล้วตรงไหนเหมือนบ้างคือคนที่เขาเอารูปมาเปรียบเทียบเนี่ยเขาก็จะต้องมีแหละนะว่าเออคล้ายๆมุมเอียงซ้ายมุมเอียงขวามุมข้างหน้ามุมข้างหลังอาจจะเหมือนเหมือนกันเอาเป็นว่าภาพสองภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมลองลองดูนะว่าคุณอั้มพัชราภากับพัคมินยองเนี่ยเหมือนกันไหมมุมไหนที่เหมือนกันบ้างภาพไหนที่เหมือนกันบ้างบอกเราหน่อยแต่ว่าหลังจากที่เล็กซี่ได้ดูแล้วเนี่ยนะก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าเอกลักษณ์ของแต่ละคนแตกต่างกันคุณอั้มพัชราภาก็สวยในแบบของซุปเปอร์สตาร์ดาราคนไทยๆหน้าคุณอั้มก็จะออกแนวเป็นสาวไทยนะส่วนพัคมินยองเนี่ยเขาก็จะมีเสน่ห์ในความน่ารักในความสดใสโดยเฉพาะแววตาที่ออกมาค่ะคุณผู้ชมเราจะเห็นเลยว่าพัคมินยองเนี่ยเฮ้ยเขาดูสดใสอะเวลาเราเจอเขาเวลาเราเจอในรูปเขาหรือดูเขาเห็นหน้าเขาเนี่ยเฮ้ยอมยิ้มเพราะอะไรเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนในดวงตาเนี่ยเขามีรอยยิ้มให้กับเรานั่นเองค่ะอ่ะไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเอามาให้ทุกคนได้เห็นนะว่าสองรูปหรือสองคนซุปตา ของสองประเทศไม่ว่าจะเป็นซุปตาประเทศไทยซุปตาจากประเทศเกาหลีเนี่ยก็สวยในแบบฉบับของตัวเองแล้วกันการเปรียบเทียบเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากเปรียบเทียบหรอกแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าคล้ายเล็กซี่ก็เลยเอามาให้ดูว่าอ่าคล้ายเหมือนแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเร็วๆนี้เราได้ดูผลงานของทั้งคู่ในแบบฉบับของ แต่ละประเทศ แล้วก็ใครเป็นแฟนคลับใครก็นั่งหน้าจอรอดูเลยค่ะว่ารับรองความสนุกสนานความน่ารักสดใสเกิดขึ้นอย่างแน่นอนวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการขยี้บันเทิงนะหลากหลายช่องทางเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage นะมายาไล ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะในส่วนของ YouTube กด Subscribe ไปได้เลยที่ MAYA HOTNEWS รวมไปถึงค่ะดูกันสดๆชมกันสดๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือ MAYA HOTNEWS ช่อง ห้าสิบสอง นั่นเองนะได้ยินเสียงแบบนี้หน้าแบบนี้ลีลาแบบนี้รับรองความสนุกแบบนี้จำไว้เลยขยี้บันเทิงพร้อมเสิร์ฟคุณผู้ชมทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เล็กซี่ขอไปเกาหลีกันนะอยากหน้าเหมือน พัคมินยองเหมือนกันไปแล้วค่ะ อยากหน้าเหมือนจริง